สวัสดีครับมื้อนี้พาไปหากระปู
หากระปูมาตำมะขามหน่อยครับผมมื้อนี้
หากระปู มาทางนี้ทางนี้ ไผมานำแน่นี่ ซื้อยังนี่บักนี่
ครับ
โอ้ยเรียนออนไลน์มานำมาหากระปูนำ อ้าวหมอนั่น <laughs> เรียบร้อย ตกมื้อนี้สิไปไส
ฝากในห้อง
ฮะ ใส่อุปกรณ์น่ะ ใส่
อุปกรณ์มีของครับผม มีแต่ของครับ
มื้อนี้พาสมุนไปหากระปู มื้อนี้เฮามาหากระปู กระปูน้อย ตำใส่กับมะขามน้อยสุดยอดพี่น้อง สุดยอดความแซ่บ ผักกะแยงนี่มีบ่ผักกะแยง พี่รู้จักบ่ผักกะแยงพี่ โอนสู้ในคลองมันสวน มันสวนอันนั้น โอนสวนกล้วย ขนาดใส่เกือบยังเหยียบน้ำ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เนี่ยมึงกับปูเด้อบ่แม่นหยังก็กลนกัน ในพี่เอาให้ได้ในพี่มื้อนี้ ถือว่าก็เสียมซับหน้าผากกัน บ่พูดกับงุ่มเอา ลงน้ำลงน้ำลงไปพี่ลงไป เอาเสียมไปน้ำลงเลยน้ำลงเลย เอาเลยเว้ย เอาแล้ว งูปลากัดซะเนาะ เอาเสียมหน่อยนะเอามาให้ยังเสียมหน่อย หาแนวมาสอน เนาะ มาดูพี่โซ่ผลงานดู จับขึ้นมางูด้วยเว้ย เอาดูขุดขุด เดี๋ยวจก ได้แล้วบ่เว้ย โอ้ต้องให้ลูกพี่ลงมือ
ต้องให้ลูกพี่ลงมือนะ
เอา
ครับ เห็นปะ บ่ต้องย่างไว้ เดี๋ยวมันอยู่น้ำน้ำเอง
ได้อีกแล้วบ่ได้อีกแล้วบ่ สิได้กินบ่เนาะมื้อนี้ ต้องสอนเอาหาในหูนั่นแหละ ได้เว้ย ให้พี่ โจกอย่างเดียว ได้บ่ใส่โซ่ดู ยังหนึ่ง
ปูน้ำนุ่มครับผม ของโจร
พี่น้องเพิ่นหา กำลังเด็ดตัวเดียว พอแล้ว พอแล้วแต่ว่า พอหู้ <laughs> เอาเสียมบ่ ขุดได้บ่เนาะ มา เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน หากินมันอยู่บ่เนาะเด็กน้อยบ้านนอกเด็กน้อยบ้านนอก <laughs> ในเมืองหาบ่ได้เด้แนวนี้จะสิไป เล่นน้ำในคลองหากระปูแนวนี่บ่มีเด้อครับ เป็นจังไดทางนี้เป็นจังได
ครับมันอยู่มันอยู่
ใส่
นี่ครับผม บ่มีกากครับ
โอ เอาใส่เอาใส่เอาใส่ เฮ้ยสุดยอดถือว่าว้าสมเป็นลูกพี่นะแม่เว้ย เออ <laughs> ลูกน้อง ลูกน้องยังไม่ได้ยักโตอยู่ ได้แต่ลูกพี่ ก็ว่ากำหัวสียาวๆแดงหน่อยกำหัวหน่อยเนี่ยยกขึ้นมาแล้วเด้อ
ได้สองแล้วครับผม
เอ้ยอยู่เหมือนกัน
อย่ากัดที่ละ
ใส่ของใส่ของ ใส่ของ ใส่ของใส่ของ
อย่ากัด กัดมือแล้วครับกัดแล้ว
<laughs> หนีบหนีบฮะโอ้ย เกือบบ่ได้เลียโซ่ในเต้โซ่ในเต้เท่าใดฮะ โอ้ลูกน้องโหดก็ไว้เดี๋ยวเดี๋ยว เอาขึ้นมาให้เบิ่งก่อน <laughs> โอ้กำใหญ่นะแน่นอนแต่ว่า
มาอย่างเศร้าเอาเสียบ
เข้ามาหาปูหน่อยแม่นบ่เว้ย เอาใส่กับเอาใส่ของเอาใส่ของ
ไปแล้วครับ
เอาใส่ของเอาใส่ของ
สองตัวครับผม
งัดงัดงัดเอ้ย
กามใหญ่ๆ โต
เพ่ง ใส่ละแยงนั่น หัว เอาถือของ
ปูน้ำนมครับผมปูน้ำนม
เอ้ยนมนมปูนมนมหรือปูน้อย
ปูน้ำนมครับผม
ใส่ใส่ โอ้ยเอาปล่อยปล่อย
บีบเบิ่งมันสินิ่มครับ
ปล่อยปล่อยตัวนี้ปล่อย
ฟังเด้อ
ไปเบิ่งผลงานดู
วางไว้วางไว้วางไว้
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย เฮ้ยเยี่ยม มีดจัด <laughs> เกือบมันขาหักว่าซั่น <laughs> กบเหยียบเกือบขาหัก ระวังงูเด้อเว้ย
อู้เขาบ่ได้
เดมือเข้าไปแล้วเอาออกบ่ได้ โอ้ย
ตรงก่อน
โอ้จกไปสุดแขนพ่อมึงตะแหนี่แม่ ได้ ยังบ่ได้ นี่บ่กบเหยียบขาพี่หั่น <laughs> ฮะใส่มาโซ่ดูพี่มาโซ่ดูกบเหยียบขาตัวนึงเหยียบขาเกือบหักว่าซั่นมันขากบหักเด้ขาพี่หัก <laughs> โซ่ดูโอ้เอาบ่
ได้
ไหนโซ่ดูโอ้ยล้าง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 เอามาโซ่ก่อนเอามาโซ่กำดากก่อน <laughs> โอ้ยแม่นอยู่บ่ใส่มาโซ่มึงดูบ่ได้คิ้วมันหอมเออเก็บมาเก็บมาหาได้หันต้นนึงหันอะไรนี่นะครับผักขะแยงเอาไปใส่ต้มกบต้มปลาอันอุปลาซิวนะครับได้เบิดแม่นบ่ดมมึงดู
พักกันอย่างน้องเจ้านุเบิง
ไปโอ้คุณจักคุณเจ้าผักขะแยงเอาไปไว้ <laughs> ยังระบาดนี่เตะมุนเบิดแล้วมันจะเล่นน้ำ <laughs> เอาหมอนี่ก็จะขึ้นระบาดนี่ตกเด้อหำโอ้น้ำแก๊บก็มีเด้อเด้อเขตของงานเขตของงานมะขามค่อยๆค่อยๆบ่ต้องขึ้นสูงมันสิตกอ้าวไผอยู่เทิงเป็นลิงเป็นคางไผอยู่ล่างแกงคอนซิลิงเอาแม่คิง <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งเสียงโพดเสียงโพด <laughs> มันสิตกระวัง
น้อยเดียว
นี่อยู่ที่ปุ่นเขาได้ฮะ
ตัวนี้
โหเขาจะเขาเสือลูกพี่เขาก็หาได้หลายกว่าเลยเว้ย
เนี่ยเอาโทรศัพท์มาไปเลยหมดนี่
ฮะ ว้า เป็นไดล่ะบัดนี้ น้ำตาแตก หาสวนเพิ่น เฮ็ดใส่คักเนาะมึงนี่เนาะ โอ้ย แสง
โป้นำแหน่ติ
ยังพี่ยัง
วันเซิง
<laughs> ได้ใส่
ยิงไปยิงไป
วันเซิงกัน